มาแล้วสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมา ทำมาม่าโรเซ่รามยอนกันนะคะสิ่งที่เราจะต้องมีก็คือ นี่ อันนี้คือ อะไรนะ ทูน่านะคะ แล้วก็มีสาหร่าย มาม่าเกาหลีรสเผ็ดนะคะ วันนี้เราเราเห็นที่คนรีวิวคือไม่มีชีสแต่เราจะใส่ชีสด้วยนะคะแล้วก็มีนมจืดนะคะเพื่อ ที่จะทำให้อร่อยยิ่งขึ้นขึ้นยิ่ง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 ขึ้นไปนะคะก็วันนี้เราจะมาทำกันเลยนะคะ มาค่ะมาทำกันเลยนะก่อนอื่นเราจะต้องเปิดไฟ ในหม้อเราก่อน ให้เป็นไฟ อ่อนๆนะคะหลังจากนั้นใส่นมลงไป ปึ๊บ ใส่นมลงไป ไม่ต้องใส่เยอะเท่าไหร่นะคะไม่ต้องมาก ไม่ต้องไม่ต้องเยอะเท่าไหร่ไม่ต้องเอาแต่พอดีเอาแต่พอดีเอา กินกันเลยค่ะ เสร็จแล้ว น่า น่ากินมากๆ มี โอ้โห ทุกคน ดูดิ ทุกคนดูนะ โอ้โห ใส่ทูน่า ใส่ชีส ใส่สาหร่าย มัน มันสุดยอดแล้ว มันสุดยอดที่สุดแล้วทุกคน เดี๋ยวเราจะหาอะไรมาลองตูดมันก่อนนะคะ นี่ ไม่ได้ นี่ ได้แล้ว นี่ที่วาง ให้ ให้แบบ นี่ทุกคนจะได้เห็นหน้าตาด้วยนะคะ ทุกคนจะได้เห็นหน้าตา อาหารของเรา มาเลยทีเนี้ย อืม อืม เอา ปิดหม้อยัง อืม อืม เราจะถอดปากหม้อก่อนนะ เพื่อความปลอดภัย อืม อืม อร่อยอะ รอบนี้แบบประสบความสำเร็จ รอบ รอบที่แล้วไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่รอบเนี้ยประสบความสำเร็จสุดๆ อืม อือหือ ความเผ็ด ความเผ็ดของมาม่าเผ็ดมันเหมือนมันหายไป อืม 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 มันไม่ใช่หายไปเลยนะคะ แต่มันจะเผ็ดนิดนึง แต่ว่ามันจะแบบ มันนัว มัน มันสุดๆเลยอ่ะ มันนัวมากอ่ะ อืม อืม เริ่มมีสาหร่ายด้วย ทุกคนว่าเรากินหมดไหม รอบก่อน รอบก่อนอิ่มเร็ว อุ้ย รอบก่อนอิ่มเร็วมาก แต่รอบนี้คือ ดูทุกคนดู ดูความยืด โอ้โห มันเป็นครีมมี่ ครีมมี่ เพราะว่ามันเป็นด้วยที่ว่านม นมจืดด้วยนะคะ อืม อืม โอ้ยร้อน เราต้องที่ที่คนนี่ไม่ใช่เลยนะ เพราะว่ามันร้อน เพราะเราต้องคนให้มันเย็นด้วย ไม่งั้นมันจะ ลวกปากนะคะ มันจะเวลาภาพลวกลิ้นลวกปากเราแล้วใช่ไหม ทุกคนเคยไหมกินแบบ กินแล้วมันแบบโดนลิ้นแบบร้อนๆแล้วมันแบบทำให้แบบว่ารับรสชาติอื่นไม่ได้แล้วอ่ะ อืม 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 เดี๋ยวขอกินน้ำอ่ะ อืม อืมโอ้โห ติดนะติดหลอด ลิปสติกออกหมดยัง กินไปลิปสติกอาจจะหลุดไปนะคะ ไม่ต้องตกใจ นี่เราจะใส่แบบนี้ด้วยนะ เอาแบบนี้ ก็เอามาม่าเข้าไป โอ้โห นี่ทุกคนดู น่าอีสุดๆเลยอ่ะ อือหือ อือหือ ก็มีประสบความสำเร็จสุดๆเลยนะคะ นี่แบบ รอบก่อนคลิปก่อนใช่ไหมมันเป็นครั้งแรกใช่ไหมมันเป็นเรื่องลองผิดลองผิดลองถูก แต่รอบนี้คือแบบ หืม พระเจ้า หรือหิว หิวเนี่ยเลยอะ แต่ว่ามันอร่อยจริงนะ ทุกคน โยนใส่ลงไปตรงนี้ แล้วก็คีบเส้นมา แล้วก็โอ้โห คนดูโอ้โห ทุกคน มันน่าอิดมาก อืม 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 ทุกคน มันสุดยอดมาก มาไม่รู้ว่าอาจจะเลอะปากไปนิดนึงนะคะทุกคน อืม ทุกคน ดู โอ้โห อยากให้ทุกคนกินด้วยกันนะทุกคนไปลองทำกินนะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไว้ตรงนี้ให้นะว่าอุปกรณ์มีอะไร เพราะว่าตอนแรกเหมือนเราจะไม่ได้ ไม่ได้อธิบายแบบนี่ ไม่ได้อธิบายละเอียดเกินไปแต่ว่า ขอกินก่อนนะ เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปไปให้นะคะ อ๋อ อร่อยมาก ประสบความสำเร็จสุดๆนะคะ โห โอ้โห พระเจ้าจอร์จ เป็นอะไรที่ ทุกคนมันเหลือแค่นี้ดู คนมันเหลือแค่นี้ เดี๋ยวเราเคลียร์ ดูดิ มันเหลือแค่แบบ มาม่านิดหน่อยแล้วก็มีแบบ แล้วก็มีแบบว่าทูน่านะคะ ทูน่า อือหือ หือ หอ สุดยอดแบบทุกคน ทุกคน ดู โอ้โห พระเจ้า อืม โอเคอะไรไปเนี้ย ทุกคนสุดยอดมากทุกคนคะอย่าลืมไปกินอย่าลืมไปทำกินกันนะคะ อืม เดี๋ยว เดี๋ยวทำให้ดู มันจะมีแต่ทูน่า เอาสาหร่ายมา จาก มันเหลือแค่ทูน่าจริงๆนะ เส้นมันหมดแล้วอ่ะ อืม ทุกคน คนดูนี่ นี่มันเป็นทูน่าแล้วก็ สาหร่ายนะคะเรากินเข้าไปเลย อ๋อ ทุกคน ไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะแบบมันอร่อยมาก แบบ ภูมิใจในตัวเองมากเลย ไม่ได้ปรุงอะไรเลยนะไม่แต่เครื่องปรุงให้ซื้อมาให้นั้นเลย อืม มันสุดยอดจริงๆ อ๋อพระเจ้าจอด นี่ อืม ทุกคนคะ นี่มันหมดแล้วนะมันหมดแล้ว ก็สำหรับวันนี้นะคะลาไปก่อนนะคะถ้าใครอยากให้ทำคลิปอะไรนะคะก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้นะคะแล้วก็เจอกันคลิปหน้านะคะฝากทุกคนกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบายไปแล้วนะอร่อยมากเลยอย่าลืมไปทำกินกันนะคะ